ในวิดีโอนี้เราจะเปิดเผยเรื่องราวสุดช็อกของการฆาตกรรมที่เกิดจากความโลภการทรยศและการหลอกลวงภรรยาคนรักและเพื่อนของพวกเขาวางแผนสังหารชายคนหนึ่งที่ไว้วางใจพวกเขามากที่สุดมกราคม 2017 ลอสแองเจลิสเมืองแห่งความฝันแต่สำหรับครอบครัวหนึ่งบ่ายวันหนาวนี้จะทำให้ที่นี่กลายเป็นสถานที่ที่น่ากลัวเด็กสาววัย 16 ปีพบพ่อของเธอที่นั่งทรุดตัวเปื้อนเลือดในเก้าอี้ข้างสระว่ายน้ำเขาถูกแทงจนเสียชีวิตฟาบิโอ เซเมนตันทิลีวัย 49 ปีทำผมให้คนดังและมีลูกค้าที่มีชื่อเสียงมากมายเขาและโมนิกาเซน ลิลีภรรยาที่แต่งงานกันมา 20 ปีใช้ชีวิตหรูหราในย่านฮอลลีวูดที่ร่ำรวยในบ้านสุดหรูที่มีสระว่ายน้ำและพอร์เช่จอดในสวนพวกเขาดูเหมือนใช้ชีวิตเหมือนเทพนิยายไม่มีปัญหาหรือความรุนแรงแต่พวกเขาไม่สามารถหยุดยั้งความรุนแรงนั้นได้มันกำลังมาเยือนพวกเขาอยู่ดี มีคนสองคนไม่ทราบชื่อถูกเห็นวิ่งหนีออกจากบ้านคืนเกิดเหตุย่านนี้เพิ่งถูกโจรกรรมหลายครั้งและพอร์เช่ของฟาบิโอก็หายไปดูเหมือนเป็นการโจรกรรมที่ผิดพลาดและกลายเป็นเด็ดขาดนี่เป็นจุดจบที่น่ากลัวมากสำหรับเทพนิยายในวูดแลนด์ฮิลลอสแองเจลิสที่ฟาบิโอและโมนิกาอาศัยอยู่มันเป็นหนึ่งในย่านที่ร่ำรวยที่สุดในพื้นที่และมีคนรวยที่สุดในเมืองอาศัยอยู่ที่นี่นี่เหมาะสมกับวิถีชีวิตไฮโซของฟาบิโอนักทำผมหลายคนที่เขาเคยสอนเรียกเขาว่าพ่อใหญ่ด้วยความเคารพเขามีอาชีพที่ยอดเยี่ยมเขาเรียนที่เดอลาเซอร์คอลเลจไฮเอส ชูแต่ลาออกปีสุดท้ายเพราะตอนอายุ 17 เขารู้แล้วว่าอยากเป็นช่างทำผมเขาเกิดที่โตรอนโตแคนาดามาจากครอบครัวชาวอิตาลีที่อพยพมาทำงานหนักและเขาแสดงให้เห็นถึงความขยันนั้นด้วยการเป็นช่างตัดผมตอนอายุแค่ 19 เขาและพี่สาวเปิดร้านทำผมในชั้นใต้ดินและเขาจะขอบคุณเธอเสมอในปี 2015 2 ปีก่อนเสียชีวิตเขาให้สัมภาษณ์อเมริกันซาลอนว่าครอบครัวสำคัญกับเขามากครอบครัวคือทั้งหมดของเขาและเป็นแรงผลักดันให้ประสบความสำเร็จในงานเขาทำได้ดีมากและประสบความสำเร็จเขาได้รับรางวัลในฐานะช่างทำผมแข่งขันและมีสตูดิโอของตัวเอง เขาทำผมให้ดาราอย่างแจ็คกี้ชานรัสเซลไครและเจนนิเฟอร์โลเปสในภาพยนตร์ฮอลลีวูดหลายเรื่องแบรนด์ดูแลเส้นผมเวเลอร์ทำให้ฟาบิโอเป็นผู้อำนวยการสร้างสรรค์ในแคนาดาในปี 2007 ในปี 2010 เขาเป็นผู้อำนวยการ รังสรรค์สำหรับสาขาเอเชียเหนือในตำแหน่งนี้เขาดูแลการศึกษาในโคดี Professional Beauty และรับผิดชอบสตูดิโอในลอสแองเจลิสนิวยอร์กและโตรอนโตรวมถึงพนักงานกว่า 500 คนเขาประสบความสำเร็จมากแต่สิ่งที่เขาดังที่สุดคือความร่าเริงและความเมตตาและเขาช่วยเหลือคนรุ่นใหม่ที่พบเจอนี่คือแผนการของฟาบิโอเสมอในความเป็นจริงนี่คือสิ่งที่ผู้คนจดจำฟาบิโอหลังจากเขาเสียชีวิต แต่เขาไม่รู้เลยว่าวันนั้นจะมาถึงเร็วกว่าที่คิดเขาอายุ 49 ปีในวันที่ 23 มกราคม 2017 เขาและภรรยาโมนิกาวัย 45 ปีมีลูกสาว2คนและเขายังมีลูกชายจากความสัมพันธ์ก่อนหน้าพวกเขามีลูกสาวคนเล็กชื่ออิซาเบลล่าวัย 16 ปีเมื่อเธอกลับบ้านเธอเห็นสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าความกลัวสุดขีดเธอไปโรงเรียนทั้งวันแล้วมีสัมภาษณ์งานที่ร้านแซนด์วิชอิตาเลียนใกล้บ้านเธอกำลังเดินตามรอยพ่อด้วยการทำงานหนักตั้งแต่เด็กลิซซี่ถูกโมนิกาบอกให้เอากระจกมาก่อนกลับบ้านดังนั้นเธอจะกลับบ้านช้ากว่าปกตินี่ดูเหมือนจะเป็นโชคชะตาที่ร้ายกา แต่พ่อที่เธอรักถูกทำร้ายหนักเกินกว่าจะช่วยได้ ประมาณ 16:15 น.เธอกลับถึงบ้านเธอเห็นว่าพอร์เช่ของพ่อไม่อยู่ในโรงรถนี่คือสัญญาณแรกว่ามีบางอย่างผิดปกติบ้านสวยที่มีสระว่ายน้ำกลายเป็นที่เกิดเหตุอาชญากรรมและพ่อของเธอถูกทำร้ายรุนแรงเธอวางของทุกอย่างและโทร 911 เธออายุแค่ 16 และตอนคุยกับโอเปอเรเตอร์เธอฟังดูหวาดกลัวโมนิกาแม่ของเธอมาทางสวนขณะที่เธอกำลังคุยโทรศัพท์เธอช่วยอิซาเบลล่าพยายามช่วยฟาบิโอฟื้นคืนแต่สายเกินไปเมื่อพารามีดิกมาถึงตอนหลัง 17 นาฬิกาพวกเขาประกาศว่าเขาตายที่เกิดเหตุเขาถูกแทงที่คอหน้าและร่างกายหลายครั้ง ตอนแรกดูเหมือนการโจรกรรมที่ผิดพลาดร้ายแรงนั่นคือสิ่งที่ครอบครัวคิดและสมเหตุสมผลที่สุดสำหรับครอบครัวร่ำรวยอย่างเซนทิลลี่ในปี 2017 คู่โจรที่เรียกว่า Knock Knock Burglars บุกบ้านในย่านร่ำรวยของลอสแองเจลิสหลายครั้งตำรวจดูเหมือนถูกต้องเมื่อดูภาพจากกล้องวงจรปิดบ้านเพื่อนบ้านและเห็นคนสองคนสวมฮู้ดวิ่งเข้าทรัพย์สินบ้านเซนทิลลี่มีระบบรักษาความปลอดภัยเต็มรูปแบบ ดังนั้นตำรวจคิดว่าจะมีวิดีโอเพิ่มเติมสำหรับการสืบสวนแต่พวกเขาไม่พบฮาร์ดไดรฟ์ที่ข้อมูลเมื่อไปเอามันถูกฆาตกรขโมยไป เนื่องจากตำรวจไม่มีหลักฐานแน่นอื่นพวกเขาคุยกับโมนิกาเธอบอกว่าเธอและฟาบิโอใช้เวลาวันปกติที่บ้านด้วยกันประมาณ 15:30 น.เธอทิ้งเขาที่มีชีวิตอยู่เพื่อไปท่าอีกชีวิตสมรสที่สุขสมบูรณ์ของเธอพังทลายใน1ชั่วโมง20 นาทีเธอโชคดีมากหรือเป็นอุบัติเหตุแปลกๆครอบครัวหลายแห่งมีประกันชีวิตแม้จะไม่ใช่ธงแดงแต่ตำรวจจดไว้เป็นเหตุผลที่เป็นไปได้สำหรับการฆ่าโมนิกาบอกว่าไม่จริงว่าฟาบิโอมีประกันบนตัวเขาตำรวจยังจดพฤติกรรมตอนถูกสอบปากคำและพฤติกรรมของโมนิกาวันนั้นถูกบันทึกแต่คนต่างกันตอบสนอง ต่อความช็อกและความเศร้าต่างกันสามีของเธอเพิ่งถูกฆ่าบางทีนั่นคือวิธีเดียวที่เธอรับมือ ภาพจากเพื่อนบ้านยืนยันสิ่งที่เธอบอกว่าเธอออกจากบ้านบ่ายนั้นนี่คือรถกระบะของเธอออกจากบ้านไม่นานเจสสิคาลูกสาวคนโตออกไปทำงานเลี้ยงเด็กที่แม่จัดให้ตอน 15:47 น.ตอน 16:53 น.หลังการฆ่าทันทีใครขับพอร์เช่ดำของฟาบิโอออกจากบ้านแต่ฟาบิโอไม่อยู่ในนั้นตอน 16:54 น. 1 นาทีต่อมารถของอิซาเบลลากลับบ้านเธออยู่ห่างจากฉากพ่อถูกฆ่าแค่นาทีเดียวโมนิกากลับตอน 17:03 น.โชคดีกับเวลามากเกินไปโจรชั่วคราวจะรู้ได้ยังไงว่าบ้านจะว่างเกือบทั้งหมดตอนบ่ายกลางวันและครอบครัวกลับมาไม่นานหลังจากนั้น ยังมีปัญหาอีกกับทฤษฎีโจรกรรมนาฬิกาโรเล็กซ์ของฟาบิโอที่ซื้อ 8,000 ดอลลาร์ซึ่งค่าเขายังอยู่ที่ข้อมือตอนลูกสาวพบเขาเสียชีวิตโจรทิ้งโรเล็กซ์แต่เอารถพอร์เช่และ DVR ระบบรักษาความปลอดภัยตำรวจรู้ว่ามีมากกว่านี้พวกเขาตรวจที่เกิดเหตุทีละชิ้นและพบเบาะแส DNA ในเลือดไม่ตรงกับฟาบิโอหรือเซนทิลลี่คนอื่นแต่เป็น DNA ชายคนนี้โรเบิร์ตเบเกอร์ โรเบิร์ตวัย 54 ทำงานเป็นโค้ชแร็กเก็ตบอลที่ฟิตเนสใกล้บ้านเซนทิลลี่เขาเกิดในเยอรมนีแต่ย้ายมาอยู่สหรัฐตั้งแต่อายุ 3 เพราะถูกกล่าวหาอาชญากรรมทางเพศ DNA เขาอยู่ในระบบเขาถูกตัดสินว่ากระทำการลามกอนาจารกับลูกเลี้ยงที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะในปี 1993 เขาเคยเป็นจ่าสิบเอกในกองทัพแต่ถูกไล่ออกเพราะคดีนี้หลังออกพาโรเขาสอนคนร่ำรวยในลารวมดาราดังชีวิตเขาต่างมากเขาแชร์บ้านกับเพื่อนและแทบไม่รอดปากท้องเพื่อทำแบบนี้เขายังใช้เวลากับภาพผู้ใหญ่ ถ้าเขาพัวพันกับการตายของฟาบิโอดูเหมือนเงินเป็นเหตุผลหลักเซเมนทิลลี่รู้จักโรเบิร์ตพวกเขาไปฟิตเนสลาฟิตเนสที่เขาทำงานบ่อยเขายังถูกเชิญไปงานศพฟาบิโอวันที่ 29 มกราคม 6 วันหลังตายเขามีผ้าพันนิ้วในรูปงานศพเลือดที่เกิดเหตุจากบาดแผลนี้หรือ ในฐานะผู้ต้องสงสัยหลักโรเบิร์ตเบเกอร์ถูกตำรวจจับตาในกุมภาพันธ์พวกเขาถามโมนิกาแบบสบายๆเกี่ยวกับคนที่อาจแวะหรือค้างบ้านอย่างโรเบิร์ตเธอบอกว่าเธอไม่รู้จักเขาดีและจำชื่อเต็มไม่ได้ DNA เราไม่ควรอยู่ในบ้านเธอบอกว่าครอบครัวไม่สนิทกับเขามาก แต่เป็นไปได้มากว่าเขาพัวพันกับการตายของฟาบิโอแต่โมนิกาเริ่มกระวนกระวายรอข่าวพร้อมปฏิเสธว่ามีประกันชีวิตฟาบิโอเธอโทรตำรวจบ่อยขอข้อมูลเคล็ดลับและเงินประกันจะจ่ายเมื่อไหร่แม้คืนที่ฟาบิโอตายเมื่อครอบครัวโทรบอกลุยจีลูกชายจากภรรยาเก่าเธอเปลี่ยนใจเดเบอร์เพื่อนบ้านอยู่ตอนคุยโทรศัพท์ความคิดหลักของโมนิกาคือเงินตอนคุยกับลุยจีเธอชัดเจนว่าการตายของพ่อจะดีสำหรับเขาเขาไม่รู้เรื่องนี้ด้วยความช็อกสิ่งสุดท้ายที่อยากคิดคือเงินหลังพ่อถูกฆ่าแต่สำหรับโมนิกามันเกือบรับมือไม่ได้ ชัดเจนในสถานการณ์ก่อนฟาบิโอตายเขาถูกฆ่าไม่นานก่อนอายุ 50 เพื่อฉลองโมนิกาวางแผนทริปกอล์ฟกับเพื่อนๆแต่ไม่เกิดเพื่อนจะคืนเงินเพราะเธอจ่ายเธออาจลืมเพราะเศร้าหรือวางแผนเก็บเงินทั้งหมดเธอโชว์เอกสารประกันชีวิตให้ลุยจีตอนเขามาจากแคนาดาคุยแผนสุดท้ายมี2ด้านในเรื่องนี้ด้านหนึ่งคือปริศนาโรเบเกอร์ที่เชื่อมโยงหลวมๆกับครอบครัวและเชื่อมกับเกิดเหตุด้วย DNA อีกด้านโมนิกาสามีเพิ่งตายทิ้งรายได้มหาศาลให้เธอเรามีโอกาสแต่เธอมีแรงจูงใจที่เหลือคือหาว่าอะไรเชื่อมสองคนนี้ คนนี้เกิดตุลาคม 1972 เธอพบฟาบิโอปี 1997 ที่ร้านที่เขาเปิดกับพี่สาวเธอเกิดและเติบโตในโตรอนโตตอนแรกเธอเป็นแค่ลูกค้าแต่เรื่องเปลี่ยนเร็วฟาบิโอเคยแต่งงานกับแม่ลุยจีแต่ยา 1995 โมนิกาเริ่มต้นใหม่ที่น่าตื่นเต้น 2 ปีต่อมาและเห็นฟาบิโอเป็นทางสู่อนาคตสดใสงานเขาดีขึ้นและจะดังเธอตกหลุมรักทั้งเขาและชีวิตหรูที่อยู่ด้วยกันปี 2011 พวกเขาย้ายลูกสาวจากโตรอนโตมาลอสแองเจลิส โมนิกามีงานพาร์ทไทม์ไม่กี่อย่าง แต่ส่วนใหญ่จัดการเงินครอบครัวและวางแผนบ้านทำความสะอาดสวนดูแลสระว่ายน้ำมีคนเฝ้าพวกเขาโชคดีมีชีวิตดีโมนิกาชอบใช้ประโยชน์สูงสุดครอบครัวทริปไกลอย่างฮาวายคาโบและเซนโทมัสฟาบิโอได้ทริปเหล่านี้เป็นรางวัลงานหนักเป็นสิทธิพิเศษมากมายที่เขาให้ครอบครัวโมนิกาแค่ไหลไปแต่เป็นไปได้ไหมที่จะสบายเกินไป บางคนบอกเงินซื้อความสุขไม่ได้อย่างน้อยอาจเป็นแบบนั้นสำหรับโมนิกาแม้ชีวิตกับฟาบิโอมีดีหลายอย่างเธอไม่พอใจ เธอเข้าร่วมลีกเทนนิสที่ลาฟิตเนสในคิโนโกภาคปี 2015 แมทเนสเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวเธอจ้างช่วยฟิตและเจอคนใหม่แมทไม่ใช่แค่ครูเธอเอารูปจากโซเชียลมีเดียแล้วชวนดื่มเขาปฏิเสธทำไมเสีย 20 ปีและชีวิตหรูเพื่อหาความสุขทางเพศที่อื่น เธอไปยิมเจอผู้ชายอื่นหลังล้มเหลวกับแมทโดยเฉพาะโรเบิร์ตเบเกอร์ธันวาคม 2015 เธอชวนสอนเทนนิสอีเมลเธอเรียกมันเดทเขาให้เบอร์และนัดสอนดูเหมือนสอนดีไม่นานพวกเขาเริ่มมีชู้ เธอพาเขากลับบ้านเซนทินลี่แม้โมนิกาบอกตำรวจว่าไม่เจสสิคาลูกสาววัย 17 ที่แต่งงานกับฟาบิโอเห็นเขาครั้งหนึ่งบ้านไม่เล็กมีเตียงอื่นแต่รอบนอนกับโมนิกาไม่ดูเหมือนเหตุผลดีรอบและโมนิกานอนด้วยกันหลายเดือนเธอโทรรอบกว่า 9,000 ครั้งระหว่างมกราคม 2016 ถึง 2017 เขาโทรเธอกว่า 17,000 ครั้งชัดเจนว่าพวกเขารักกันลึกซึ้งฟาบิโอมักไม่อยู่เพราะงานแต่โมนิกายังแต่งงานแม้ขัดขวางความสัมพันธ์เราบอกทีหลังว่านี่จริงพวกเขาใช้แอปไวเบอร์ลับๆอะไรอีกที่ไม่อยากให้บันทึกแค่ซ่อนชู้จากสามี เราบอกโมนิกาไม่พัวพันการตายสามีเรื่องชู้และความโกรธคนรักเหมือนหนังฮอลลีวูดถ่ายข้างๆโมนิกาชู้กับผู้ชายไม่ดีและสามีรู้นี่คือคำกล่าวหาของเราไม่ว่าจะไงมีคนอื่นพัวพันคริสออสเทนชื่อเขาและเราเติบโตด้วยกันในนอร์ทแคโรไลนาและสนิทแม้เราย้ายลอสแองเจลิสและคริสไป阿拉สกาคริสเป็นคนแรกที่เราคิดถึงตอนต้องการคู่หูฆ่าเขาจ่ายตั๋วเครื่องบินคริสจาก阿拉สกามาแคลิฟอร์เนียรับจากสนามบิน 20 มกราคมให้คริสพักบ้านและคืนนั้นเราให้มีดรอโอกาสเหมาะ เราบอกว่าเขาไม่ได้ถามโมนิกาว่าฟาบิโออยู่ไหนหรือเมื่อไหร่บ้านว่างหรือทางเข้าชุมชนเกทิปลอดภัยเขาอ่านระหว่างบรรทัดข้อความเธอโมนิกาบอกเราว่าฟาบิโอจะไปซื้อของรอบทิ้งคริสที่จุดหนึ่งรู้ว่าเขาจะฆ่าฟาบิโอบนถนนเปลี่ยวรอบรู้ต้องฆ่าตัวเองและให้คริสเฝ้าตาไม่ให้บอกใครครั้ง2 23 มกราคมโอกาสมาเราพบโมนิกาเล่นแร็คคิกบอลซึ่งเธอไม่บอกตำรวจตอนสอบเขาถามฟาบิโอแบบสบายๆว่าทำอะไรวันนั้นเรารู้ว่าฟาบิโอจะอยู่บ้านคนเดียวเปิดช่องโจมตีเขาและคริสจอดรถห่างบ้านไมล์หนึ่งตอนกล้องเปิดพวกเขาสวมหู ดอนหน้าวิ่งไปบ้านมีดในมือรอบๆเข้าเฝ้าฟาบิโอขณะคริสเฝ้าข้างนอกหลังสักเขาพบเขาแล้วฟาบิโอต่อ